สวัสดีครับพบกับอาจารย์ภัทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ต้องเรียกว่า ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับตัวเซ็ต ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะค้านสายตาหลายๆคนนะครับเพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจปีนี้ก็ อาจจะไม่ดีนะครับ ไม่ใช่อาจจะนะครับ ตัวเลขก็ไม่น่าจะดีนะครับ แล้วก็ อาจจะลากยาวไปถึงปีหน้าด้วยซ้ำนะครับ ก็คือ เริ่มฝืนนะครับ โอเค แต่ว่า ตลาดหุ้นนะครับ ให้นึกภาพอย่างนี้ครับว่ามัน ล้ำหน้าของจริงไป1 step เนาะนะครับ คือไม่จำเป็นต้องฟื้นจริงๆอะนะครับ คือขอแค่มัน มีแนวโน้มว่าปัญหาจะจบนะครับ เขาก็รู้สึก ได้เลยว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยมันก็ น่าจะกลับตัวมาได้แล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยนะครับ รอบนี้ก็คือ มันมาจากจริงๆสะสมมานานแล้วนะครับ ถ้าดูกราฟแบบ รายมันนะครับรายมันรายวีคเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า มันทำจุดสูงสุดตั้งแต่ปี 61 แล้วนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ที่จำได้ก็คือ ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับวิ่งมาที่ 70 เหรียญนะครับ แล้วก็ พา กลุ่มปตท.เนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มที่พาเซ็ตเนี่ย วิ่งแบบ กระจุยกระจายเลยนะครับ เป็นกลุ่มที่พาเซ็ตวิ่งนะครับ แต่ในขณะที่ ถ้าใครตามมานานเนี่ย เราจะเห็นภาพเนาะว่า เซ็ตมันได้ถูกปรับนะครับ มันได้ถูกปรับโดย หุ้นเล็กเนี่ย ลงมาโดยตลอดฮะ แล้วก็ หุ้นขนาดไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางก็เริ่ม อันนี้ยังไม่เห็นภาพหลายๆปีนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครอยากเข้า compare graph นะครับ กด CP นะครับ ปุ่ม CP ตรงด้าน เมนูด้านขวานะครับ มันก็จะสามารถ compare กันได้นะครับ นะครับ ซึ่งโหลด Data กันนานถึงขั้น Error กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค นะครับ นี่ เนี่ยครับ กลุ่มหุ้นเล็ก MAI เนี่ยลงมาตั้งนานแล้วฮะ แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ หุ้นกลาง เนี่ยเห็นว่าลงตั้งแต่ปี 61 แล้วนะครับ 61 แล้วก็ หุ้นใหญ่นะครับ หุ้นใหญ่เซ็ต100เซ็ต50เนี่ยก็เริ่ม ค่อยๆลงมานะครับ ก็ ตั้งแต่ปี 61 เหมือนกัน แต่ว่ายังลงในอัตราที่ช้ากว่านะครับ แล้วก็ พอวิกฤตมันก็ลงมาทั้งตลาด หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เด้งมาแบบ ทั้งตลาดเหมือนกันนะครับ เด้งมาทั้งตลาดเหมือนกัน ก็ จะเห็นว่าทั้งหุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นใหญ่เนี่ยนะครับ มันถูกขึ้นมาในอัตราที่ ต้องเรียกว่า ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็ มาเล่าให้ฟังนะครับว่าไอ้ที่มันขึ้นเนี่ย ขึ้นมาจากอะไรนะครับ แล้วก็ มันจะ ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับ ถ้าจำได้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยสิ่งที่มันลงเนี่ยลงมาจาก 3 วิกฤตที่มันมาพร้อมๆกันนะครับ วิกฤตที่ 1 ก็คือเรื่องของ สงครามการค้านะครับ จริงๆเรื่องนี้ มันทำให้เศรษฐกิจโลกครับมันเริ่มชะลอตัว มาตั้งแต่ทรัมป์เข้ามาแล้วครับ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยจริงๆมันจะเริ่มฟื้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแหละนะครับ ก็คืออเมริกากับจีนเนี่ยเริ่มมีการตกลงกันได้นะครับ โอเค มั้ง <laughs> ใช้คำว่ามั้งนะครับ จากนั้นเนี่ย คือ มันเหมือนว่า เศรษฐกิจจริงๆมันต้องเข้า recession นะครับ แต่ว่าเขาพยายามยื้อไม่ให้มันลงโดยการ มีเรื่องของลดดอกเบี้ยอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ แต่คนก็กังวลว่า recession แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะ recession จากเรื่องอะไรนะครับ โอเค ทีนี้ สิ่งที่ทำให้เกิดวิกฤตก็คืออันที่ 2 คือเรื่องของตัวโควิดนะครับโควิด -19 เข้ามาเนี่ยโอ้ยพอเข้ามานี่ลงกันแบบนี้เลยนะครับ ลงแบบ วิกฤตมากเลย ตอนนี้เนี่ยแต่ละประเทศเอาจริงนะครับ ก็ยัง อันนี้เป็นการเพิ่มขึ้นของแต่ละประเทศ จริงๆอเมริกาประเทศใหญ่นะครับ ประเทศใหญ่อย่างจีนยุโรปอเมริกา <coughs> ตอนนี้คนก็เริ่ม ระบาดเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนะครับ หลักๆก็ จะไป ในเรื่องของอเมริกาใต้หรือพวกนี้ซะมากกว่านะครับ เหตุผลที่ ช่วงหลังๆตัวเลขระบาดมันค่อนข้างเร็วอะครับ เพราะว่า แต่ก่อนมันไม่ค่อยมีชุดตรวจสอบนะครับ ตัวเลขไม่ค่อยมี แต่ว่าพอหลังๆเนี่ย ตรวจสอบเขาผลิตมาเยอะขึ้นอะไรขึ้นก็เร่งกวาดตรวจกันเลยนะครับ เวลาเจอก็เลยเจอกันแบบเนี้ยนะครับ เจอทีหลักหมื่นหลักพันนะครับต่อวัน โอเค แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่ดันเซ็ตเลยก็คือ ตัวที่เป็นหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ แต่ตัวราคาน้ำมันเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าการเมืองนะครับ คนที่ผลิตได้ก็มีไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่เล่นการเมืองกันทั้งนั้นนะครับ ที่ลงมาคือไม่รู้มันนึกอะไรนะครับ ตอนโควิดกำลังแรงๆนะครับ เราก็แบบซาอุนะครับเขาก็ไปโอ้ยนะครับ ขยายกำลังการผลิต <laughs> คือเพื่อขู่ครับให้ประเทศในกลุ่ม OPEC เพื่อนๆเขาเนี่ยนะครับ เริ่มลดกำลังการผลิตนะครับ คือ 2 วิกฤตเนี่ย เข้ามาพร้อมกันนะครับ โควิด สงครามการค้า โควิดเป็นตัวเร่ง แล้วก็วิกฤตน้ำมัน 3 วิกฤตเข้ามานะครับ เลยทำให้เซ็ต มันลงมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใครเก็บตรงนี้ได้ ก็รวยนะครับ เพราะว่า ความเฉียบของเขาก็คือ มันขึ้นแบบสวนสายตานะครับ ขึ้นแบบ ค้านสายตา คือถ้าคนมองในวันเนี้ยนะครับ เราก็จะมองว่า เฮ้ย เซ็ตเนี่ยนะ มัน เดี๋ยวไตรมาสเนี่ย มันจะแย่นะครับ ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 นะครับ เดาได้เลยว่ามันแย่แน่นอนนะครับ ตัวไอ้นู่นก็ยังไม่มา ไอ้นี่ก็ยังไม่ดีนะครับ เนี่ยงบไตรมาส 1 ออกเนี่ยก็คือ หุ้นทุกตัวครับ กำไรก็คือลดลงไปต่ำๆเลยนะ ก็ 20% 20-30% นะครับ เลยทำให้ PE ของเซ็ตเนี่ย หลังจากงบออกมันก็เด้งขึ้นมาอีกนะครับ เอาง่ายๆตรงเนี้ยนะครับ 1,400 PE อยู่ที่ 20 ฮะ ในขณะที่ แถวๆตรงเนี้ยฮะ <laughs> อยู่ข้างบนข้างบนเนี่ย 1,800 ครับ อีก 400 จุด PE ก็ใกล้เคียงกันนะครับ PE ก็ใกล้เคียงกัน โอเค ถามว่า น่ากลัวไหมนะครับ ถามว่าน่ากลัวไหม สภาพ พูดถึงตลาดนะ ตลาดเนี่ย เวลามันเจอวิกฤตอะครับ มันจะลงแบบหนักๆนะครับ ลงแบบหนักๆ แล้วจังหวะที่ขึ้น นะครับ มันจะ ขึ้นแบบงงๆฮะ คือขอแค่ มันชะลอครับ ปัญหามันชะลอตัวลงเนี่ย คนก็เข้ามาไล่ราคากันแหละนะครับ ถ้าใครจำได้ตอน ช่วงเอาใกล้ตัวที่สุดก็คือจะเป็นช่วงน้ำท่วมนะครับ ช่วงน้ำท่วมน่าจะประมาณแถวแถว ไหนวะแถวนี้มั้งนะครับ ไม่ใช่สิ น้ำท่วม 56 56 56 นะครับ <coughs> ช่วงนี้เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ ต้องเรียกว่า มัน คือพอน้ำมันหายท่วมอะฮะ <laughs> พอน้ำแค่แบบเริ่มลดลงแค่นั้นนะฮะ คือน้ำเหนือลงมาทั่ว เซตก็เริ่มเป็นขาขึ้นแหละนะครับ ไอ้ตอนนี้น้ำมันนะครับ ลงจาก100มาที่สัก 40 เหรียญนะครับ โอ้ย ปตท.แย่แน่นะครับ ตอนนั้นจำได้เลยว่า หุ้นโรงกลั่นเนี่ย โอ้โห ขาดทุนแบบสต็อกกัน มโหฬารนะครับ จากนั้นมันก็วิ่งปู๊ดนะครับ มา 70 เหรียญ สภาพคล้ายๆช่วงนี้ครับ มันก็เลยทำให้ตัว เซ็ตพุ่งขึ้นมาได้ครับเพราะว่ากลุ่มปตท.เขาดันนะครับ ย้อนมาที่ตรงนี้นะครับย้อนมาที่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราบอกเรื่องของราคาน้ำมันถูกไหมครับ น้ำมันโควิดสงครามการค้านะครับ น้ำมันนะครับน้ำมันเป็น ปัจจัยที่มนุษย์ควบคุมได้ครับเพราะว่ามันคือสินค้าการเมือง พอโควิดมาเศรษฐกิจชะลอเฮ้ยฉันอยากกดหุ้นไว้นะครับก็ทำน้ำมันลงๆหน่อยนะครับพี่ซาอุนี่ตัวดีเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็เล่นเกมการเมืองกันมาได้แล้วก็ตอนนี้นะครับก็คือคุยเรื่องลดกำลังการผลิตขึ้นมาได้นะครับ น้ำมันก็จาก10กว่าเหรียญตอนนี้ขึ้นมา30แล้วครับใคร ลองไว้ก็ถือว่าแบบเก่งมากนะครับแต่ถ้ามันน้ำมันถึง40เหรียญเมื่อไหร่นะครับก็คือ ขึ้นมาได้จากนี้อีกนิดหนึ่งนะครับมันจะมี supply ของ shale gas shale oil โผล่ออกมาอีกนะครับ เพราะนั้น น้ำมันอาจจะขึ้นถึง40เหรียญลำบากแล้วก็ แต่ถ้ามันจะขึ้นเลยได้เนี่ยต้องมี demand ในการดันนะครับซึ่ง ตอนนี้เศรษฐกิจโลกมันก็ยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่นะครับการที่ คือตอนนี้ supply มันหายถูกไหมครับเพราะว่าลดกำลังการผลิต แต่ถ้าจะให้ demand มันดันขึ้นมาอีกเนี่ย อาจจะต้องรอสักปี2ปีเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเริ่ม มีอะไรกันขึ้นมานะครับ อันที่2เป็นในเรื่องของโควิดนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย เราเห็นภาพแล้วว่า ประเทศใหญ่ๆนะครับซึ่ง มีเศรษฐกิจก็คือ แค่ยุโรปอเมริกาจีนเนี่ย ขนาดเศรษฐกิจก็เกินครึ่งของโลกอะครับ มัน คนเริ่มเพิ่มในอัตราที่ลดลงเพราะฉะนั้นก็ ไม่น่าห่วงฮะ <laughs> ก็หวังว่านะครับพอหายแล้วก็คงส่งเงินส่งยาอะไรไปช่วยประเทศอย่างบราซิลอย่างอะไรอย่างตอนนี้ครับที่กำลังระบาดกันอยู่นะครับ สุดท้ายสงครามการค้านะครับ จริงๆมันก็คือเป็นเรื่องของการเมืองนะครับเป็นเรื่องของการเมืองของตาทรัมป์เนี่ยแหละนะครับเพราะก็อยากทำเพื่อประเทศของเขานะครับ ตามภาพที่เขาเข้าใจ <laughs> ว่าถ้าเขา ทำลายจีนได้เนี่ยก็คงดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็ลุ้นผลเลือกตั้งนะครับประมาณปลายปีนี้แหละนะครับต้นปีหน้าก็รู้แล้วว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีนะครับแล้ว เรื่องสงครามการค้าเนี่ยจะมาอยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นโดย รวมนะครับโดยรวมก็คือ จังหวะตรงนี้เนี่ย อาจจะ ไม่แย่นะฮะ เป็นจังหวะที่ ก็ไม่ได้แย่อะไรแล้วก็ ทีนี้แต่ว่า โอเคเซตขึ้น แต่ว่าการขึ้นของเซตเนี่ย เขาไม่ได้ขึ้นแบบ หลับหูหลับตานะฮะ ไม่ได้ขึ้นแบบหลับหูหลับตาเขาเลือกนะครับเขาเลือก ก็คือ หุ้นตัวไหนที่ เขามองว่าปัญหาเนี่ยมันน่าจะจบแล้วนะครับคือผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาเร็วหน่อยนะครับอย่างพวกกลุ่ม สำรวจน้ำมันโรงกลั่นนะครับ นี่ PTT EP เนี่ยครับน้ำมันก็พุ่งขึ้นมาแบบ ค่อนข้างเร็วนะครับคือพองบออกว่าแย่ปุ๊บเนี่ยวิ่งปู๊ดขึ้นมาเลยครับ ไทยออยล์นะครับไทยออยล์นี่ก็โรงกลั่น นะครับก็วิ่งขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก็ยังงงนะครับค่าการกลั่นยังติดลบอยู่เลย ไม่รู้จะ มันก็ไม่น่าจะมีกำไรนะฮะไม่รู้รีบลากกันมา อะไรกันขนาดนั้น แล้วก็ PTTGC นะครับอันนี้ปิโตนะครับปิโตเริ่มฟื้น หลายๆตัวเนี่ยเขาบอกว่า หมายถึงสินค้านะครับ สินค้าหลายๆตัวเนี่ยตัว Margin นะครับ Margin เริ่มดีขึ้นก็ มันก็เริ่มมานะครับ โอเค แล้วก็ พอเรื่องของโควิดนะครับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโควิดนะครับอย่างกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรม ห้างสรรพสินค้า นะครับก็เนี่ยโดนทุบตั้งแต่40รู้ยลงมา15บาทนะฮะลงมา14แล้วตอนนี้ก็เริ่มเด้งขึ้นมาแล้วนะครับเอราวัณ ถามว่างบดีไหมนะครับปีนี้ฟันธงว่าแย่ฮะ โอเคแต่ว่า ตลาดบอกว่าเฮ้ย มันเป็นแค่ ชั่วคราวเว้ย <laughs> โควิดมาเดี๋ยวมันก็ไป แล้ว หลังโควิดคนก็น่าจะกลับมาท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ ค้าปลีกนะครับค้าปลีกก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับนี้เป็นเซ็นทรัลนะครับก็ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ CPN เนี่ยวิ่งดีฮะ ก็คล้ายๆนะครับพอได้นะครับ พอมีข่าวว่าจะเริ่มเปิดนะก็เริ่มมากันแล้วนะครับเริ่มมากันแล้วนี่ วิ่งปู๊ดกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคถามว่าแพงไหม ก็แพงฮะ แต่ถ้าเรามองว่า สายการบินเปิดได้อะไรเปิดได้เนี่ย เดี๋ยวมันก็ จะมากันใหม่ฮะ นะครับ โอเค แล้วหุ้นเล็กนะครับหุ้นเล็กเริ่มมาครับหุ้นเล็กเริ่มมาหลายๆตัวอย่าง แปลกๆเลยนะครับ ECF อันนี้ที่วิ่งมาคือ มันมีโรงไฟฟ้านะครับมินบูที่ พม่านะครับเขาเปิด แต่งบก็ไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่อง ตัวเล็กๆหลายตัวนะครับ ร้านอาหารก็เข้ามาแล้วนะครับ เริ่มเปิดได้ขนมคนเริ่มกินนะครับก็ เริ่มเข้ามากันนะครับ อาหารครับ อาหารนี่ คือคนที่เปิดงบออกมาปุ๊บแล้วกำไรกระโดด ผิดคาดครับวันนี้ ตอนแรกผมมองว่า ไอ้กำไรที่เพิ่มขึ้นมาช็อตเนี่ยฮะ มันเป็นแค่ ชั่วคราวนะครับเพราะว่า คือนึกว่าขึ้นมาปีเดียวครับกลายเป็นปีนี้ก็คือไปขยายตลาดนะครับขายดีมากเลยนะครับในพม่าแล้วก็ ทางแถวกัมพูชานะครับ โอเค ก็อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นโดยสรุปนะครับ ว่า เซ็ตที่มันขึ้นมาเนี่ย สมเหตุสมผลไหมนะครับ ผมมองว่าสมเหตุสมผลในพฤติกรรม นะครับ สมเหตุสมผลในพฤติกรรมของตลาดก็คือ ตลาดในเวลามีปัญหานะครับ มันจะ over reaction มันจะ over reaction ก็คือลงก็ลงหนัก แล้วเวลาปัญหาเริ่มคลี่คลาย มันก็จะขึ้นมาแบบ ลืมไปเลยครับว่าเคยมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังนะครับมี2ขยักสิ่งที่ต้องระวังมี2ขยัก ขยักที่1ก็คือ หลังจากโควิดเริ่มคลี่คลายอาจจะ สักปลายปีนี้นะครับ หวังว่า มาตรการที่รัฐเข้ามาช่วยอุ้มต่างๆนะครับทั้ง อุ้มภาคประชาชน 5,000 บาท 3 เดือนลด เรื่องของงดจ่ายเงินต้นจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคการเงินนะครับเข้าไป อุ้ม ตราสารหนี้ ก็ กะให้คน roll over กันได้นะครับ จะทำให้ธุรกิจเนี่ย สามารถอยู่ได้นะครับสามารถกลับมาอยู่ได้นี่คือประเด็นที่1นะ คือไม่ตายนะครับ ประเด็นที่2ก็คือ โควิด 3-4 เดือนเนี่ย มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกค้าไปตลอดหรือเปล่า นะครับไอ้คำว่า new normal ที่เขาเรียกกันนะครับ คือถ้ามันเปลี่ยนนะครับมันก็อาจจะทำให้ สิ่งที่เราวิเคราะห์ครับ มันจะต้อง พื้นฐานเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับ เช่น work from home จนติดใจนะครับ CEO อาจจะบอก เฮ้ย ฉัน ไม่เช่าออฟฟิศแล้วนะครับ ลดพื้นที่ลงครึ่งหนึ่ง เอาโต๊ะญี่ปุ่นมาวาง ใครอยากมาก็มา <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอสังหาให้เช่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ คอนโดนะครับ ทำขายจีน ทำขายต่างชาติ ขายไม่ออก จะทำยังไงนะครับ คุณ ถ้าเขาไม่กลับมาซื้อล่ะนะครับ มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่า เรื่องของการท่องเที่ยว คนจะมาเที่ยวเหมือนเดิมไหม อะไรไหมนะครับ อันนี้คือประเด็นที่2ที่ต้องดูว่าหลังจบโควิดแล้วมันจะ พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า Business Model เดิมๆของหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวสิ่งแวดล้อมทางธุรกิจใหม่ได้หรือไม่นะครับ โอเค เพราะนั้นสรุปของสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ จังหวะนี้ที่ขึ้นมาถือว่าเป็นปกตินะครับ ก็คือสถานการณ์หลายอย่างเริ่มคลี่คลายมันก็ลงมา แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ระลอก2นะครับว่า มัน จะเอาอยู่หรือเปล่า ภาคธุรกิจภาค เอกชนมันจะฟื้นมาตามที่ตลาดคาดหวังไหม ถ้าเกิด ไม่ได้ฟื้นจริงตามที่ตลาดคาดก็ตรงเนี้ยฮะ ก็อาจจะเป็นจุดที่ คุณต้องระมัดระวังกับมันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์นี้ก็อยู่ในจุดที่ต้องเรียกว่า วัดใจพอดีนะครับ วัดใจพอดี ก็คือแถวๆเส้น 200 วันนะครับ แล้วก็ ถ้ามันไปอีก 50 จุดก็คือเส้น 50 สัปดาห์นะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่า จะผ่านไปได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่หน้านะครับ สวัสดีครับ